สวัสดีครับพี่น้อง ชาวอัวทุกท่าน ที่อยู่แดนไกล ต่างประเทศสปป.ลาว หรือต่างประเทศ ที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ มีโอกาสได้เข้าคอกอัวนะครับ นำเสนอ นะครับ ให้พี่น้องชาวอัว ได้ดูกัน นะครับ ผมผสมแม่เล่ตัวนี้นะครับ เล่ลูกผสม ผสมลูกบีปมาสเตอร์ นะครับบีปมาสเตอร์ กองโต้นะครับ กำลังกินนมอยู่ นะครับ5 เดือนนะครับ ออกเมื่อเดือนธันวา ปี 666นะครับ เพิ่งจะผ่านไปได้5 เดือนวันนี้ก็คือ วันที่8 เมษายน8 พฤษภานะครับขอโทษ ก็ออกมาดูรูปร่างนะครับ ได้ไปทางพ่ออยู่นะครับ สมกับที่ ต้องการอยู่นะครับ ลูกบีปมาสเตอร์ตัวเมียนะครับออกมาเป็นตัวเมีย นะครับ ดูความน่ารักของเขานะครับ อันนี้5 เดือนแล้วยังกินนมอยู่นะครับ ยังไม่ได้จับยานม น่าจะเป็นเดือนหน้านะครับ ที่จะจับยานม นะ ลูกแม่นี้นะครับสำหรับแม่นะครับ ก็สูงประมาณ130ได้นะครับ ประมาณนะครับ แต่ให้ลูกนะครับ ให้ลูกสวยมากเลยนะครับลูกกองโต นะครับ ดูแผ่นหลังนะครับสังเกตดูแผ่นหลัง นะ แผ่นหลังมาดีนะครับ แผ่นหลัง มาดี นะครับสัดส่วน นะครับ ดูได้นะครับ ตอนนี้กำลัง ผ่านไป5 เดือนนะครับ เดี๋ยวเราคอยมาติดตามกันอีกทีนะครับ นะครับตอนนี้อยู่ในขั้นพัฒนานะครับลูกบีปมาสเตอร์ ผสมไว้ทั้งหมดก็ประมาณ 4-5 แม่นะครับ 4-5 แม่ลูกบีปมาสเตอร์ นะครับเรามาดูแม่นี้กันนะครับ เป็น แม่ลูกผสมบ้านๆมานะครับ ติดเล่มานะครับมาเป็นแม่พันธุ์แม่บล็อก นะครับก็บีปมาสเตอร์อยู่ตอนนี้นะครับ แม่ก็ไม่ได้ตัว ใหญ่ตัวสูงนะครับ เป็นลูกผสม ไทย เล่นะครับ ดูนะครับ แผ่นหลังของเขานะครับ เพิ่งทำเขาผ่านไปได้2 อาทิตย์นะครับ เพิ่งจะทำเขาไป เรามาดูกันการพัฒนานะครับ ว่า จะออกมาในรูปไหนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาติดตามกันอีกที นะครับ ก็ได้สัดส่วนที่ นะครับน่าพอใจนะครับระดับหนึ่งนะครับ ลูก5 เดือน จะเท่าแม่แล้วนะครับ ลูก5 เดือน ก็มาดูกันนะครับขาก็ใหญ่ดีนะครับทั้งขาหน้าขาหลัง นะครับ ก็เดี๋ยวค่อยมาติดตามกันอีกทีนะครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ เดี๋ยวมาดูข้างหลังกันนะครับ ดูบั้นท้ายหน่อยนะครับ ลูกตัวเมีย ย้อนแสงไปนิดนึง นะครับ ให้ดูแผ่น ด้านท้ายนะครับ ก็มาดีนะครับด้านท้าย นะครับ มาดี นะ เป็นเจ้าเนื้อพอสมควรนะครับ ก็ คง นะครับ นำเสนอแค่นี้ก่อนนะครับ พี่น้องชาววัว นะครับ หาก ชอบนะครับก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อ นะครับเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไป นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ